สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนจ้า เบิ่งพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่ตกแห้งแห้ง ฝนฟ้าอากาศเนาะพี่น้องเนาะพายุเข้า สาวซากับเพื่อนสาว พากันไปเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง เบิ่งจ้ะบรรยากาศหมอกลงงามงาม วิวสวยงามพี่น้อง พูดให้มันภูเขาล้อมรอบพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปลุ้นนำกันจ้าว่าสาวซาสิมานบ่พี่น้อง พอแล้วพี่น้องจ้า หมู่แรก
หมูซ้ำๆหอมเลยอีพอ
ที่
เออ
ผู้ใดได้
อีผู้นาย
โอ้ที่
เออในรถแม่สิบดา
บอกแล้วว่าเขาจะฟ้าว
อืม
ให้คุณนายได้ลูก
นี่พี่น้อง เห็ดปวก
ว้าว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 
อืม
มันจะสูบมาตัวนึงด้วยวึง
เดี๋ยว เปีย
มันเริ่มเฒ่าแล้วตัวเนี่ย
แต่มันเข่ามันเปียเลยเว้ย คือถ่ายรูปล่ะ
นี่เด้ นี่เด้ถ่ายวิดีโออยู่
ฮัลโหล
ว้าว ว้าวโอ้พี่เด้พี่เด้
เออ
เห็นแล้ว
พี่เด้ อ่าจะตามดอกให้ได้นะเอาบางนั้นได้นะ ตายตายตาย
เออเออเออ
มันเปียนะ
ว่าผลเราให้ขึ้นมาช่วงนี้กำลังออก อย่าสูบมาดูวึงอีนี่ได้หลายกว่ากูอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่หลายห้าอย่าง
น้องจะมีเนี่ย
เห็ดปวก สูบมาตัวนึง
เอา
เอาก็ไปกลับเลยล่ะ
เขาเอายางมาทางนี้เนาะเอาไปเห็นเอาไปยางไป
กลับไปไปกลับเลยล่ะ เออ
โอ้ยยังตัวเดียวถูกไหมกัน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณที่ต่อให้บอกก่อน
เคลียร์กันดีๆ เออเคลียร์งูเคลียร์งานเคลียร์กับอีเม
บอกก่อนบอกก่อน หาแม่นเบิดมือเบิดเปียงมือเนี่ย
โอเคสุภาพหาปวกเห็ดปวกก่อนเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูบพูดกัน เอาไปไปสูบ
มันเริ่มบานแล้วเนาะนี่นะนี่พี่น้อง
ไว้มันเข่าคัก
ทั้งบ้าน นี่ยังเป็นอะไร
มันก็ว่าเป็นตะอ่อนกับหน่วยเนาะคืออยู่นี่เนาะ
โอ้บอลได้เนี่ย
พากันมาเก็บเห็ดพี่น้องพ่อบอนด่าง บอนด่างนี่นี่ของแท้ บ่แม่นเฮารวยแล้วติเนี่ย สิแยก บ่แม่นรวยแล้วติ
จะทิ้งไว้ตั้งต่อ
ป้ารวยแล้วพี่น้องมึงพุ่นละบอนด่างตั้งหลายต้นพี่น้อง
ร้านห้านะคะบอลด่างค่ะ
รวยแล้วพี่น้องตายตาย ผู้ใดให้ต้นเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้าพร้อมที่จะขุดจ้า <laughs> รวยแล้วพี่น้องต้นนี้ยังงามค่ะพี่น้อง ว้ายป๊อกกี้มันขายได้ไหมเนี่ย
ใจเย็นๆอีฮะแต่เอ้ยมึงยังแน่ผมสิได้ยิน อีนี่เนี่ยกูบอกว่าใจเย็นๆ ละนิดหลายก็จะไม่เรียนนิดหยัง
<laughs> ยังก็เห็นพี่น้อง
ผมสิได้ยิน
นี่
นี่ย่านคนอยู่นี่ โอ้ยเห่าเด็ด
เข่าจริงๆว่ะ
เนาะ
เออเออ กูว่ากระซามมันได้อยู่
พี่น้อง มีอยู่ห้าดอกเนี่ย
ไม่หนึ่งเหรอ
มาดูทีฉันยังไม่ออกไปข้างนอกเลยเนี่ย ฉัน ฉันยังไม่ได้ข้ามลวดหนามเลย ฉันจะข้ามได้ไหมเนี่ย
แล้วเบิ่งแล้วกระโดดมันเท้าที่ข้ามไปหามันได้ยังไง
จะมันออกมาแต่ทางไหน
จักบ่รู้คือกัน อุ้ยสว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 ย
เนี่ยห้าดอก
สวยสวยสวยเลิศเลิศเลิศ
นี่พี่น้อง
เก็บใจพวกกูเต็ม
วันนี้
อืม
ตา
ตัวไทยตัวมันเชียร์นั่น
กูเมื่อย
หนึ่งดอก
มันเป็นประกาศนะจ๊ะ
สองดอก เอ้ยสามดอก ห้องนี้พอสามดอกพี่น้อง
ใจ
นี่จ้ะ สวยๆจ้ะ เอ้ยกูเมื่อย เก็บสร้อยกูปะเนี่ย
เละตัวไผ่ตัวมัน
เนาะเมื่อย
ครัวไข่ครัวมันฉันไม่ยุ่งเกี่ยวผุนมึงเห็นว่าอีวีเอา
โอ้ดอกหนึ่งสองดอก
สองดอกพี่น้อง
กูเมื่อย
มันแบบนี้
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
มาตาเพื่อนสาว
สวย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 
สวยสวยสวย
เหนื่อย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 
ไปหาคนละลองไป
ลิ้นห้อยค่ะลิ้นห้อยค่ะ
พ่อดอกน้อยๆ ฮะ เหนียวแน่น นี่พี่น้อง นี่จ้าพูดอีก นี่พี่น้อง
คุณนายอักเอาอะไรอ่ะ
ห้าหกดอกนี่แหละไม่ใหญ่
มันไม่เรียกด้วย คุณหมอผิดร่องสิวะ ตาย ไปร่องใดก็ไม่ได้มือหรอกเมื่อย
เมื่อยอีหลี
ดอกไงบ่
บ่นี่
ดอกไงคืออันนี้
เฮ้ยพี่น้อง หมูบังไง
ไว้ไว้กูพอได้ได้
น้ำปวดกูไม่ให้ไง
เอ้ามึงเอิ้นตัวได้ล่ะ
แบบนี้ก็มีว่ะ
ปัญญาสิเก็บก้นสูบอ
อ้าวกูเอิ้นมึงมาเนี่ยกูพ่อเนี่ย
กูได้เก็บบ่
เอ้ามึงก็เก็บอยู่ได้ล่ะ
กูได้เก็บบ่กูถามมึงค่อย
เอ้า เฮ้ยพี่น้อง
น่าสู น่าเปิดเจอเปิดเจอไป
<laughs>
เนี่ย
ปล่อยสีปลาเลยไม่กินสีเลย
กูจำได้อยู่เด้อสวัสดีหัว
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
กูมาพวกนี้กูเสียเปรียบฉันก็ยังร้องมา
เสียเปรียบยัง พวกกูบ้านไกลแม่
คนอีนี่ นี่หอบเอาหอบเอา
นี่จะดอกทองที่ตามา
มันว่าได้ดอกไงของมึงได้ล่ะชีกนี่พี่น้อง
เนาะ แยกแยกแยก
แยกยัง
บ่แยกบ่แยก
บอบอบอ
กูเอิ้นอยู่ได้ล่ะว่าแม่งกูบ่เอิ้นแม่
ป้า ใจดำ
มึงบ่ดี
ใจร้ายใจดำ
มึงบ่ดี
มันอยากกับคุณนายอีกเลยค่ะ
หุ่นไปแม่ไปแลน
เดี๋ยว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  อีปอบ
อีสัวเอ้ย เพี่พี่มาพี่
เนี่ย โอเค
ได้บ้องใดในจุ่มนั่น
ได้อยู่นะ ถ้ากูหัวใจไว้ถึงไหนเนี่ย
บ่แม่นมันมันพออยู่มันย่านเฮาไปย่านมันเลยจะมาทำท่าผสม
อืม มันได้ได้ดอกไงคือมันเนาะ
แม่นมันได้ดอกใหญ่มันเต็มตาไว้
เราก็ต้องได้เต็มตาบ้าน
เออ
เอาตามันหน่อยกว่าคุณนายเว้ย
<laughs> อิ๊ว
ไม่ดีกูเอา ไม่ดีกูเอาตาหน่วยนั่นเว้ย
นี่พี่น้อง เออนี่ดอกจุ่ม
รอกูด้วย
พี่น้องจ้า
พี่น้องกูจะอ่อนเห็ดไปว่าเป็นแล้ว
ถึงเมื่อย
เจ้าหัดเจ้าหู
เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก เห็นบ่บอกแล้วเขาต้องย่างมาทางนี้อีกจุ่มหนึงพี่น้อง มื้อเช้านี่เขาได้แต่ดอกเถาๆเนาะ
ขีบข้อนไก่บักม่วงกูว่าแล้ว
นี่พี่น้อง
มึงปากเนี่ยสิเลย เออว่ะเนาะมันเป็นแถวแถวมาอยู่เนาะ
แมนแมน มีหาดอกหกดอก
โอ้มันอะไรเนี่ย ไว้เขาไหว
มันดักเอาด้วยนะมันดักเอาด้วยนะ
มันมิดแล้วมันมิดแล้ว
มันหยิบแล้วมันดักเอา
ถุงยางนี่น้ำกูเด้อ
นี่จ้ะ เพื่อ
ก็เห็นหุ้งแล้วตาร้ายแล้วยังวะ จะเป็นลมวิงเวียนศีรษะแล้ว
พากันงานเหตุกันมึง
โอ้กูเมื่อย
มันกระตาเพื่อนสาว กระตาที่สองเลยนี่พี่น้อง
สวย
โอ้ย โอ้ย ไปหาตัวพี่น้อง
บ่บ่มีดอก
บ้าบะมี
เฮ็ดปวกตาดอกเดียวกูจะแล่นตามกันนี่เนี่ย
บ่แม่นหญิง
เก็บเบี้ย เซ็ก
เร็วเร็วมัน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ยิ้มเร็วเร็ว
ซิก
เดินมันเดินมัน
ซิกมาแม่พวกกูเอาบ่เบิดดอก โอ้ยมึงเล่นตายกูไปเอากระต้าแม่ก็นั่นสัวกูไม่ลงอย่างอยู่ อืมเอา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 ตามพวกกูเนี่ย
เอาเอา
กู
หาตัวนี้
กูกินบ่เบิดได้แล้ว ไอ้สุกกูทั้งเมียทั้งวัน ถ่ายดูวิดีโอนะ
ตายอยู่เนี่ย
เฮ้ย เก็บเอานั่นทั้งหลังหลังตีนเหยียบเฮ้ยจ้องจ้องได้
มันปอกมูไงกับเขา
มันงามเถอะ อีเซ็กหยุดใจเย็นๆเซ็กหาพวกกูเนี่ย เอากูอ่านอยู่ได้ล่ะ
ฉีก ตัวอันมึงอยู่
เนาะ
อยู่กูก็อย่าง
พวกกูอ่านซีกซีกอยู่ไหม ยังพวกกูได้เท่านี้นะอีเหี้ย
ฉีกตัวคอแหง
คนที่แตกบ้านมาหรืออีบ้า
เฮ้ยอย่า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 
เออตัวเอานี่ก่อน
มาเอาพี่เยอะอย่า
เดี๋ยว
โอ้ยนี่แม่
สวย เนี่ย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 
บ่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 พวกกูเอาอันนี้ก่อน พวกกูเล่นไปหามึงย้ำไหนพวกกูบ่ได้
บอกเลยว่าทั้งนี้ต้องมี
ไปอีกกับพี่น้อง
มันมีจริงๆเห็นไหมเก็บมือ
อู้ <laughs> อู้ขาเหงา ขายังงามเลยสิอู้
มันไม่มีปวดมีปวดไม่ได้
เออ ป้าดอันพูดจะได้เจ้าได้สิ
เดี๋ยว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 
แบบของที่พี่มันเก็บเอาตัวนี้
เขาเขาบ่เก็บเขาแล่นไปหามึงอีนี่กูว่าเอิ้นมึงได้ละนี่แน่
ไม่รู้ว่าฉันเจอเห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ กินได้หรือเปล่า ฮะยีวี งามงาม เป็นด่าง เป็นด่างเป็นด่าง
ถึงเขาเนาะ
อืม
อืมทุกคน
มีคนเห็นมัน ไอ้พี่น้อง
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง มาไปเอา
เท่าใกล้สิเบิดแล้ว
เอานี่ด้วย
ถง
นี่จ้ะ
ต้องมีอีกสักอย่างเดียวต้องดู
นี่ ดึงเอาดึงเอาโลดเพราะว่าไม่ต้องใช้มีดดอกเพราะว่ามัน มันเถาแล้วเนาะ อืม นี่จ้ะ
นี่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 ก็หน้ามึงก็หน้ามึงก็หน้ามึงจะเหยียบจะเหยียบ
จิ้มมาจิ้มมาดูพี่น้อง
เนี่ยบ่
นี่ มันก็ถึงคนแบบที่ ย่างลอยพันหลีกว่า รู้ไหม ย่างบ่ทัน
นี่พี่น้อง งาม
ที่บ้านก็จะลูกไว้นี่ ไว้ที่เก่าหรือมาหาเห็ดอะไร บ่ลงบ้าน
โอ้พี่น้องดอกไง
เอาไปแล้ว
โอ้อยู่ในป่าพุ่น
เอาเอาเห็ด ลงไป
อืมดอกไงอันนี้ บู๊อันนี้หมดกินขามัน นี่พี่น้อง
ขาไม่ดีเป็นยังไง
เออข้างล่างนะแม่นเดียวเดียว มันจะบอกอยู่เป็นหางที่สี่เนี่ย
อืม
มันไม่ต้องไหลเพื่อความต้อง
พุ่นน่ะใช้ปลาพุ่นอีกพี่น้อง
มาดีๆซ่าๆใจเย็นๆ
เดี๋ยวเก็บข้างนอกก่อน
ไม่ได้คุย
อืม อืม อืม
นางนบนางไหวสิเนาะค่ะเนาะ
บ่
ดอกน้อยก็มีได้แปะมันก็ดอกมันมันมันเนี่ย
นี่จ้ะ เอ้ย
นี่คืออะไรคือมัน
บ่
พี่อันที่งี้ในป่าพี่อะ
ฮะ ไม่ติดเลยเชือกมา
ในป่าพี่พี่น้อง มือกับบ่ได้ใส่
ดีใจน้ำเพื่อนสาวเขาเลย
อืม
<laughs>
แม่นแต่แม่บ่ดี ยังเป็นสาวถึงดาวด้วยสู
เนี่ย แน่นอนอยู่แล้วตัว เนี่ยพี่น้องพ่ออีกดอกนึงแล้วเนี่ย แม่นเห็ดอันที่ว่าเอิ้นว่าเห็ด อีหยังเกาะ เห็ดที่มีราคาแพงหรือเปล่าหรือว่าเห็ดพิษหรือว่าอะไรเนี่ย นี่แม่หญิง เนี่ย เห็ดด่างแหหรือว่าเห็ดอีหยังนี่แม่
มันเขียวล่ะ กูรู้แล้ว
ดูกูหายใจไม่ยิ้ม กูเมื่อย
มึงแหละ สัตว์เอ้ย ดอกเดียวนึง
ทั้งหลังคุณนายพี่ทั้งหลัง
ได้
ทั้งหลังเดี๋ยว
ยังได้
ทั้งหลังนั่นน่ะ มันจุ่มนี่พี่น้อง โอ้ยเมื่อย จิ้มพี่น้องจิ้ม เห็ดปวกอันนี้ขานบ่ยาวเด้อพี่น้อง เนี่ย นี่จ้ะ ขึ้นอีกสองดอก นี่จ้ะอีกสามดอกห่างกัน ฮะ โอ้ยปวดเหี่ยวแห้ง ห่างกันพี่น้อง นี่จ้ะ อืมยุงหลายจริงๆพี่น้อง อืม หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกดอกงามๆจ้ะ เห็ดปวกนี่ขานบ่ยาวเนาะ
อันบอสตอนที่เขาหาเนี่ยนะเฮ็ดเฮ็ดปวกขาสั่นที่นี่ที่นี่ได้ดีป่ะ ตันตันแก่นแก่นดีแบบนี้เนี่ย
อืมน่าฉีกกันเดียน
มันปวดหัว
นี่จ้ะ
ไม่ไหวละ เนี่ยตำหนาตำหลังยุติคลิปก็ได้
เออเล่นตำหนาตำหลังเลยบ่ได้คลิปแบบว่าสวยๆแม่เฮ็ดสวยๆก็บ่ได้สวยเห็นไหม อีกจุ่มนึง แทนที่ที่เด่นเฮ็ดสวยๆที่ได้เก็บแบบสวยๆ
เออ ค่อยเก็บเอาแม่เนี่ยกายแม่
ได้แล้ว งึดไหล
หมุนเอเละ
เฝ้าแตะน้ำสิงิก เฝ้าญาติเห็ดเขาไหล อืม
ยางเมนยางไว้กระดกกระเดียเว้ย
อืม นี่พี่น้อง อวดกระตาก่อน
ฉันเหนื่อยฉันไปไม่ไหวแล้วฉันค่อยเอา
โอ้ดอกจุ่มก็มีอีกพี่พี่น้อง
ฉันค่อยไปฉันหูทักทางกลับบ้านอยู่
เออ
เหนื่อยเว้ย
ดอกจุ่ม
ปวดหัวตึ๊บๆอยู่เลย
อืม
ตายตายตาย
ปวดหัวน้ำแรงนี่แหละ
อาการ อาการอะไรเนี่ย อาการเจอเห็ดปวก ยัง เป็นยัง
เก็บเลยจ้ะเพื่อนสาวอู้พี่น้องมึงดอกจูมมัน
มันกลับบ้านแล้วแต่ มันได้เต็มตาดิ โอ้ยกะเล็มเล็มขี่เก้าเขาอยู่นี่ละ
นี่แหละ <laughs> ตาบดีบ่ได้เด้อ
แมน
นี่
เออ
นี่อีก นะ
นั่นละนั่นละ
อีกแล้ว นี่พี่น้อง
อ่ะ
ดูจุ่มนี่ไหม
มันขี้ดำเนาะ
มันต้องจิ้มลงอันนี้
ขี้ดำขี้ดำ ขี้ดำ
จุ่มเดียตาคนตัวนี้
แม่น
อืม
มันสีนี่
กำลัง
มันบ่บาน
เนาะสีสีกับใบไม้
มันบ่บาน
อืม
มันก็เลยเหลียตาคน
อืม งามบักคักล่ะ
เนาะตำเนี่ยพอดีเนาะ
อืม อืมพี่น้อง แกงแซ่บคัก
สวยงาม มาลุ้นจะสิได้ยังสี่เด้เนาะ
เนาะเนียนอยู่เนาะ
อืม
เกิดน้ำก้นพี่น้อง
มาลุ้นจะสิได้ยังสี่ละ
ขางจุ้มเมื่อกี้นี่แหละนี่
อืม
ขางพ้นกัน
มันมาเที่ยวบางนี้ก็เป็นอุญุ
มานี่ จุ่ม จีนะกันหาบ่ฝ่าวได้อยู่เนาะ
อืม
หาเห็ดปวกมันต้องแบบว่า บ่ต้องฝ่าว
นี่เห็ดปวกอันนี้ ถ้าหาไว้ไว้เห็นพอเป็นดอกบานแล้วเนาะ
อืม
มากินเขาไปเห็น
ยังมือเช้านี่ได้แต่ดอกเถาๆเนาะ
เนาะ
นี่พี่น้อง
มีหลาย
บานแล้วพี่น้องสามดอก
ดอกมันดอก
อ
นี่ก็เจือสี่ห้าดอกสี่ดอก
มกาเงา เหรอ
บานเพอเวอร์คือกัน
สวยมากนี่ก็สามดอกน้อย เมื่อใดเดิน
นี่ฉันก็เพาะคุณนาย
หือ
ก็เพาะดอกบักสวยเลยอ่ะ
เหรอ โอ้ยนี่ดอกน้อยสามดอก บ่ค่อยเป็นกลุ่มเนาะอันนี้เนาะ แต่ว่าดอกงามดอกแข็งงาม
เนี่ยมักดอกตัวนี้แล้วเนาะ
อันนี้ก็อันนี้ปวกยังวะอันเดียวกันติเฮ้ยแต่ว่าของดอกใหญ่ติ ดำจุ่มกุ้ม ดอกนี้เบิ้ง อีกดอกหนึ่ง
สวยสวยสวย
สวยมากของเพื่อนสาวพี่น้อง
เบิ่งเขา
เพื่อนสาวพ่อไป
นั่น
เบิ้งกระตาเพื่อนสาวด้วยพี่น้อง
สวยงาม
กระตาที่สองนะจ๊ะกระตาแรกไม่แต่เน่าๆดอกจ้อยๆ
ดูก็สวยไปนั่นละ แต่ว่าดอกแบบบ้างเลยเนาะ
ดอกแบบของเธอเมื่อกี้เนี่ยดำๆสองดอกน่ะงามค่ะ เพื่อนสาวโทรมาพี่น้อง มามาสิพาไปเก็บปลาไหมว่าซั่น <laughs> นี่จ้ะ กลับมาบ้านแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ มาแน่อยู่ เกือบเต็มตาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเราค่ะ พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า